เธออันนี่ให้เราแหน่
เธอซื้อโบมาจักบาทนี่
ซื้อมา5 บาทซื้อมาแต่ร้านอันพุ่นแหม ร้าน20
ป้าสูป้าฟ้าวๆขึ้นห้องฟ้าวๆผูกโบให้มันแล้วป้าขึ้นห้องป้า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 
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนเชิญนั่ง นักเรียนวันนี้คุณครูมีเรื่องจะมาแจ้งนักเรียนคือคะแนนข้อสอบวิชาประวัติศาสตร์
เอิ้นคะแนนสอบวิชานี้เธอว่าผู้ใดสิได้หลาย
กะสิเธอปัดคือเก่านั่นตั่ว ได้คะแนนเต็มซุปีบ่แม่นบ่
กะสิพอผ่านคือเก่านั่นล่ะเธอเอิญ
หืยก็สิได้เต็มซุเทื่อโพดดอก เนาะ
เราก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ตั้งใจฟังคะแนนสอบของตัวเองนะครับ ธนโชติ12ธนกร14สำหรับวิชานี้นะครับนักเรียนผู้ที่ได้คะแนนสอบท็อปอันดับหนึ่งก็คือเด็กหญิงปัทมวรรณปรบมือให้หน่อย คุณครูก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ได้คะแนนนะครับในการสอบท็อปแล้วก็คะแนนที่สูงๆนะครับก็ขอให้ ตั้งใจทำข้อสอบต่อไปในคราวต่อไป สำหรับคนที่ได้คะแนนน้อยก็ให้ตั้งใจ ทำให้ดีขึ้นอาจจะได้ท็อป แทนเพื่อนก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะ เข้าสู่เนื้อหา เรื่องใหม่นะครับที่เราจะเรียนวันนี้ สำหรับวันนี้เราก็เรียนจบเนื้อหาแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะทำการสอบนะครับเพราะฉะนั้นให้นักเรียนไปทบทวนเนื้อหาแล้วก็อ่านหนังสือเพิ่มเติมเพื่อจะมาเตรียมสอบในสัปดาห์หน้าวันนี้หมดเวลาเรียนแล้วครูขอจิตอาสาทำความสะอาดโต๊ะครูให้ด้วยเด้อ
พวกหนูก็ได้ค่ะ พอดีว่างค่ะ
มันต้องมีหยังนำโต๊ะครูแท้ๆ ซุมนี้มันจั่งอยากไปทำความสะอาดโต๊ะครู
ครูคะเดี๋ยวหนูช่วยก็ได้ค่ะ
ถ้างั้นให้สุพัชชาทำก็ได้ เพราะว่าปัทมาวันทำบ่อยแล้ว คุณครูขอฝากด้วยนะไอ้สุพัชชา
ได้ค่ะคุณครูสบายมากค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
คุณทัดมาเบิ่งอันนี้ อีเดฉันฮู้แล้วเป็นหยังเขาคือได้คะแนนหลาย
อีหยังนั่นน่ะ
กะนี่เดเฉลยข้อสอบ
วายุเขาคือได้คะแนนหลายเฮาไปเอาสมุดมาจดบ่อาทิตย์หน้าเฮาสิสอบแล้วเด้
โอเค จัดไป
เฮ้ย สิเฮ็ดได้บ่น้อข้อสอบสังคมมื้อนี้บ่ได้อ่านหนังสือมาเลยวะ
เนาะเฮาก็บ่ได้อ่านมาคือกันเฮาย้านเฮาเฮ็ดบ่ได้อยู่
โอ้ยแค่นี้สบายจิบจิบเนาะ
แม่น อุ้ยคุยหลาย
ถ้าเบิงโลด อุ๊ย เดี๋ยวจะหาว่าคุย
เด็กชายธนโชติได้ 15ดนรวี 11 ชยทัศน์ 5
ฮือคือได้หาวะ
ปัทมวัน 20 สุพัชชา 5
เธออย่าฝ่าไปเฮามีแนวสิถามเธอ
เธอมีหยังสิถามเฮา
เธอเป็นหยังเธอคือได้คะแนนสอบหลายแท้ทั้งๆที่เฮากะจดเฉลยมาเหมือนเธอ
เธอไปพ้อเฉลยได้จั่งใด เราบ่เคยจดเฉลยมาจักเทื่อ
กะเฉลยเทิงโต๊ะครูนั่นเด้อันที่เธอมักมาทำความสะอาดดู๋ๆแล้วก็พ้อมัน เธออย่าทำเป็นบ่รู้หลาย
เธอไปจดเฉลยได้จั่งใด เรามาทำความสะอาดซื่อซื่อ เราบ่ได้ไปค้นโต๊ะครู แม่นอยู่ มาทำความสะอาดซื่อซื่อ
บ่เชื่อดอก พวกโตคือสิได้คะแนนหลายแท้
อ้าวพอพอพอนักเรียนครูได้ยินที่พวกเธอคุยกันหมดแล้ว เป็นเพราะอันนี้ใช่ไหม เพราะเฉลยอันนี้ใช่ไหมที่พวกเธอบอกว่าได้เฉลยมา ครูไม่เคยเก็บเฉลยข้อสอบไว้ในโต๊ะเลยนะ อันนี้มันเป็นเฉลยข้อสอบปี 62 สุพัชชา ชัยทัศน์ พวกเราปรับปรุงตัวใหม่ซะนะ ครั้งนี้คุณครูจะให้โอกาส
ปฐมวรรณ เราขอโทษเด้อที่กล่าวหาเธอแบบนั้น
บ่เป็นหยังดอกเธอ ให้อภัยกันได้ ถ้าเธออยากได้คะแนนดีดี เธอก็ตั้งใจทบทวนบทเรียนเด้อเธอ ครูให้โอกาสเธอแล้วเธอก็ปรับปรุงตัวดีดีเด้อ
เธอ เราขอโทษเด้อ ต่อไปนี้เราสิปรับปรุงตัวใหม่ให้มันดีขึ้น เราสิตั้งใจเรียนเป็นคนใหม่ เราสิบ่ทุจริตข้อสอบอีกแล้ว
ความซื่อสัตย์อาจไม่ได้ทำให้คุณมีเพื่อนมาก แต่จะช่วยนำเพื่อนแท้มาให้คุณเสมอ